ครับวันนี้เราทำอะไรครับเนี่ย
ลอกฟิล์มเก่า
ลอกฟิล์มนะฮะ ลอกฟิล์มเหมือนลอกการบ้านไหมฮะ นี่ฮะใช้นิ้วก้อยนะครับ
ใช้เล็บ
ดัดดัด อ่าเล็บ เล็บนิ้วก้อยนะฮะดัชนีปิดวิญญาณนะ ฆ่ามาแล้วหลายคนนะ แกะออกช้าๆครับ อ่าเพราะกวนเก่ามันแตกใช่ไหมพี่
ใช่
เพื่อ
ลอกไม่ดี
เราไม่ดีก็ติดกาวใช่ไหม
ถ้า ไม่ลอกไม่ดีก็ มันจะดึงจอแตกด้วย อันนี้ฟิล์ม
อืมลั่นครับมันลั่นไปแล้ว ลั่นแล้วลั่นแล้วป๊อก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 
ของเก่าฟิล์มแตก
เราจะติดฟิล์ม unlimited นะฮะ อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่
ตัวนี้เลยนะฮะใสๆเนี่ยโอ้ลั่นแล้วครับลั่นแล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแตกไปแล้วฮะ เนี่ย เราแกะโดยปานีตนะครับเพื่อไม่ให้มันแตกนะฮะแต่ก็แตกไปแล้วดูว่ามันแตกอยู่แล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยว มันยังไงมันก็แตกอยู่แล้ว
นี่ฮะ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อ่าน้องๆหนูๆนะครับอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะฮะ อันนี้คือการทำที่ อ่าลัด
ผ่านประสบการณ์มาแล้ว
<laughs> ลัดขั้นตอนนิดนึงนะฮะอ๋อมันเป็นฟิล์มเก่าครับก็เลยแกะออกครับ
ไปร้านแกะโหดกว่านี้อีกบอกให้
อันนี้เป็นฟิล์มเก่าฮะแต่ช่างมั่งฮะ แกะนะฮะแกะนะฮะ จะเสร็จนะครับเนี่ยมาลุ้นมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะว่าเราจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไหมหรือจะอ่าตามชื่อช่องเลยฮะบรรลัยการช่างนะฮะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอ่าเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะ
จอเดิมโอเคพี่แตกแค่ฟิล์ม
นี่อันเก่าฮะอันเก่า
จอไม่แตกนะแต่แตกแค่ฟิล์ม
อันเก่าฮะ
ทำไมฟิล์มมันแข็งเนี่ย
ฟิล์มมันแข็งแล้วก็หนาก็ไปดูดิ
งั้นใหม่ล่ะ
อันใหม่ก็จะเป็น
อันใหม่อาจจะบางกว่าหน่อยตามราคามันพี่ลองจับดู
นี่
แต่มันใช้ได้นะไม่ได้ใช้ไม่ได้
โอเคฮะ
แล้วก็
เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันเลย
ได้เคสที่มันแบบปิดหน้าจอด้วยโอกาสแตกก็จะน้อยลงหน่อย
นี่โอกาสแตกด้วยฮะ
ก็ ไปตั้งดูหนังนี้ได้นะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่โยนโยนก็เหมือนเดิมฮะ
อันนี้ซ่อนตัง
อันนี้สอนทางเมียเลย
ใช่
ถ้าเปิดโหมดเครื่องบินก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมแตกเหมือนเดิมฮะโหมดเครื่องบินโทรศัพท์ก็จะลอยได้ครับ
ปกติผ้าที่เขาแถมมาไม่ค่อยดีหรอก
นี่อันนี้แหละผ้าอ๋อ
มันจะมีผ้าเปียกกับผ้าแห้งแต่ปกติถ้าเก็บไว้นานมันจะแห้งหมดเลย นี่เปียกอยู่นะเขาจะเป็นของใหม่เลย ระวังแค่ฝุ่นนะฝุ่นมันเยอะ
นี่นะแล้วก็เช็ดนะฮะ ครับเช็ดให้ทำความสะอาดมันครับไม่ให้มีฝุ่นละอองหรือเม็ด ทรายนะครับเข้าไปเกาะหน้าจอนะฮะมันจะทำให้เป็นฟองอากาศ
ใช่เวลาติดแล้วจะเป็นเม็ดเลย นี่ไงตัวปวดหัวเลย แนะนำว่า ถ้าไปติดตามตลาดนัดอะ อันตรายมาก บอกเลย ต้องแบบมีล้อมคอกกรอบๆไปดีตลาดนัดฝุ่นเยอะ
อืม
ประสบการณ์จากคนขายของตลาดนัดมาก่อน
นี่นี่ทำการเบิร์นนะครับเบิร์นหน้าจอครับ ก็จะถูไปเรื่อยๆฮะ
ผ้าเปียกไว้เช็ดคราบ ไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้ง
ถ้าเราคิดว่าสะอาดแล้วนะครับเราก็จะเช็ดผ้าแห้งอีกทีหนึ่งนี่ใช้ใช้ความรู้สึกเอาไว้
ผ้าแห้งเก็บฝุ่นเนี่ยต้องมานั่งไล่ดูดีๆ ฝุ่นมันเยอะ
เราจะใช้ความรู้สึก เอานะฮะ ฝุ่นละอองนี่หนึ่งต่อความรู้สึกใช่ไหมฮะ
มองนะมองเห็นได้ต้องเอาสะท้อนไฟถึงให้เปิดไฟตอนแรกมันมืดไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น
เช็ดแล้วเช็ดปุ๊บมันก็จะลงแล้วฮะ
อาจจะต้องกั้นหายใจตอนติดหน่อย <coughs> ฝุ่นฝุ่นเม็ดเดียวนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
นี่ นี่ ฮะตอนไอยังไม่กล้าไอใส่กระจกเลยฮะไอใส่เสื้อ นี่ครับถ้าเราคิดว่าสะอาดแล้วนี่คิดว่าด้วยนะฮะ เราก็จะลง กระจก หรือว่าฟิล์มกระจกที่เขาฮิตกันเนี่ยแหละนี่นะ ตัวนี้เลยนี่ฮะ ปัดนิดนึง เหมือนจะมองเห็นฝุ่นครับ
เนี่ยมองเห็นเลยเป็นเม็ดเลย พยายามอย่ามูฟเมนต์เยอะตอนนี้ ไม่งั้นได้ลอกออกมาเอาเอาเทปติดนี่งานงอก
ไม่เป็นไรฮะเรามีตัวสำรองเยอะฮะนี่ฮะ
โอ้
ซื้อมาเยอะฮะ เอาละ
ยังไงก็ไม่หมด
ยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์
ไม่ใช่ไม่ชัวร์เห็นเป็นเม็ดเลยไง
มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมฮะ ว่าสั่งฟิล์ม มาจาก Shopee ใช่ไหมครับ แอปแอปหนึ่งฮะแอปแอปแอปหนึ่งดีกว่า อ่าจะโอเคไหมนี่ก็แกะกระดาษกาวออกก่อน นะครับ แกะกระดาษกาวออกแล้วนะฮะ เคลียร์นะฮะ cleaning นะฮะ ทำความสะอาด หน้าจอนะฮะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
Oppo เอ เจ็ดเจ็ด
อ่า Oppo เอ เจ็ดเจ็ด นะฮะ เอาละฮะ กำลังจะติดแล้วฮะ ไล่แล้วครับ ไล่แล้วฮะไล่ฟองครับไล่ฟองอากาศฮะ burn ครับ burn ฟองครับบึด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 อ่าคืนกระโทรศัพท์แล้วฮะ บึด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  บึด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 
เอียงนิดนึง
เหมือนเราจะเห็นฟองข้างในนะฮะ
ไม่มันเอียง
เป็นขั้นตอนที่ปานีตนะครับเราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
อืม
เพราะว่า ลูกค้าก็นั่งมองหน้าอยู่ฮะเราก็กดดันด้วยส่วนหนึ่ง อ่าแกะออกก่อนนะฮะ เขาเบี้ยวครับติดเบี้ยว ติดเฉติดเฉไปนิดนึง เอานะฮะไล่ครับ ไล่ฟองอากาศไปเรื่อยๆครับ ยังเฉอยู่ใช่ไหม
นิดนึง
นิดเดียวนะ ลุ้นครับท่านผู้ชมครับ ยังครับยังไม่ชัวร์ครับ
เป็นโรคเป็นโรคจิตนะชอบชอบชอบนี่แหละ ไม่ตรงต้องขยับ
ไม่ได้ฮะเสียตังค์ไม่ว่าครับเสียหน้าไม่ได้ฮะ
มันแปดรอบได้แล้ว
ไม่ตรงจริงครับเอาเอา เอาระดับน้ำมาจับไหมครับ หรือไง อ่ามันจะชัวร์แล้วครับ
โอเค
นะถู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  ถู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 นะ ไล่นะครับไล่ไล่ฟอง
ดีฟิล์มมันเต็มจอดี
นี่นะ อันนี้ทำการสแคปนะครับ นี่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับสวยงามฮะ บอกได้เลยว่าลูกค้าพึงพอใจ
อันนี้คือฟิล์มมันมันเต็มจอดี
อย่าง แน่นอน
ออกมาออกมาเก็บขอบหมดเลยมันก็เลยแบบจะมี
นะฮะขอดู
ตรงเนี้ย
นี
กด่มาได้ไม่สนิทแต่ว่าฟิล์มมันกันจอให้หมดเลย
แบบเบอร์นะฮะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ
ค่อนข้างค่อนข้างโอเคฟิล์มเหมือนจะ
อ่า ลูกค้าก็ปลื้ม
ใหญ่กว่าหน้าจอนิดนึงด้วยแต่ว่าไม่มีปัญหายิ่งใหญ่ยิ่งดีขอแค่ไม่เทอะทะก็พอแล้ว
อ่า โอเคครับเรียบร้อยฮะ ลูกค้าปลื้มอ่าคนติดฟิล์มก็ภูมิใจนะครับโอเคฮะ
ฟิล์มต่อไปติดเอง อ่ะ
<laughs> โอเคฮะเรียบร้อยครับ very good นะครับ